พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโยชูวาบทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 บันทึกว่า ฝ่ายโยชูวาจึงกล่าวแก่ประชาชนว่า จงชำระตัวให้บริสุทธิ์เถิด เพราะว่าพรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงกระทำการอัศจรรย์ท่ามกลางท่าน โยชูวาสั่งพวกปุโรหิตว่า จงยกหีบพันธสัญญาข้ามไปข้างหน้าประชาชนทั้งปวง เขาก็ยกหีบพันธสัญญาเดินไปข้างหน้าประชาชน ข้อคิดจากพระวจนะ การอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อใด 1. เมื่อมีการชำระตัวให้บริสุทธิ์ ปราศจากบาปและการอธรรม 2. เมื่อมีการเชื่อฟังพระเจ้า เชื่อฟังผู้รับใช้ เชื่อฟังผู้นำฝ่ายวิญญาณ 3. เมื่อประชากรของพระเจ้าใช้พระวจนะนำหน้าในการดำเนินชีวิตในทุกสถานการณ์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ